สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ก่อนเก็บงานกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเป็นในส่วนของ Honda City นะคะ วันนี้ได้เติมสต็อกเข้ามาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ คันนี้ก็เป็นในส่วนของ Honda City หนึ่งจุดห้า วี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นตัว V เลยพี่ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามแสน กว่าบาทค่ะ ของเรานะคะ ตัวรถรับประกันเลย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม และไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับใครที่อยากคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถ นะคะ ติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ ค่ะ สามสองสี่ เจ็ดห้าแปดหก นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองสี่ เจ็ดห้าแปดหก เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย เดี๋ยวไปดูทั้งภายนอกและภายในของรถคันนี้กันนะคะ เริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้าเลยนะคะ ตัวรถของเขาเป็นสีเทาเงินนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้รถก่อนเก็บงานนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ดวงไฟสวยๆนะคะ กระจังด้านหน้าสวยๆเลย คาดด้วยโครเมียมสวยๆนะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะพี่ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งสี่เส้น คันนี้ลูกค้าได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดิมๆจาก Honda เลยนะคะ เป็นล้อแม็ก ทูโทนนะคะ สภาพตัวรถนะคะ ตัวล้อสวยมาก แล้วก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ เป็นสีเดียวตัวรถนะคะ มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ Smart Keyless นะคะ แล้วก็มือจับก็เป็นสีเดียวตัวรถด้วยนะคะ กระจกก็คือแท้ทุกบานเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ภายในเป็นคุมโทนสีดำเลย เครื่องเล่นต่างๆ ก็เป็นระบบ manual ใช้งานได้ง่ายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ คู่มือมีมาให้เดิมๆจากโรงงานเลย อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ ตัวเบาะค่ะ เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สีดำสภาพสวยๆแบบนี้นะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ แผ่นเพจนะคะ เลขตัวถังเลขตัวเครื่องนะคะ ยังอยู่ครบนะจ๊ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูกันก่อนเลยค่ะ นี่เรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้เลย แท้เดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างมาแน่นอน มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ คันนี้บอกเลยว่าห้องผู้โดยสารกว้างนะคะ สาย belt ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายฝามีมาให้ สภาพตัวเบาะขาดรอยย่นรอยยับไม่มีนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆขอบประตูเลยลูกค้าเรียงชิดสวยๆกันแบบนี้นะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ ภายในก็คุมโทนด้วยสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้ แล้ว Honda ของเขาก็คือเปิดอันนี้เลยนะ เครื่องยนต์เบนซินนะลูกค้า สามารถใส่ได้หมดเลยแก๊สโซฮอล์นะคะ แล้วก็มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังค่ะ ให้ถึง สอง จุดด้วยกันเลยนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวรถก็เป็นสีเทาเงินสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เรียบร้อย อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ก่อนบิ้วงานเลยนะคะ ที่เปิดก็จะอยู่ข้างขอบประตูเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะคะ อันนี้แผ่นพรมต่างๆนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ แม่แรงปัจแจล้อสแปร์จุดแต้มสีเดิมๆโรงงานนะคะ ของเราคัดสรรรถเกรด A มาให้ลูกค้าอย่างดีเลย ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็คือกว้างมากๆนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบมากๆ ลูกค้าขาเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สอง จุดด้วยกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อเลย นะคะ ปุ่มล็อกเด็กนะคะ มีมาให้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำค่ะนะคะ สาย belt ต่างๆ มีมาให้กระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวามีมาให้นะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เรียงชิดติดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลูกเล่นหน้ารถกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้ในส่วนของมือจับนะคะ แบบ smart keyless นะคะ แล้วก็ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะ วิธีการดูนะ เอานิ้วสอดเข้าไป ถ้ารูด้านในตรงกับรูด้านนอกของแท้เดิมโรงงานแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนมานะคะพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหลังนะคะ อันนี้อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจนะคะสำหรับคันนี้อ่ะมีมาให้สองดอกด้วยกันเลยนะคะ เป็นกุญแจรีโมทค่ะ ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction แบบข้างเดียวนะคะ เพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้รับสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ อันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนลูกค้า คันนี้วิ่งใช้งานไปนะคะอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้า อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตร ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แบบข้างเดียวค่ะ มาพร้อมตัวปุ่ม push start นะคะ เครื่องเล่นต่างๆ เป็นระบบ manual เลย ใช้งานได้ง่ายนะคะ อันนี้เครื่องเสียง
และเปิดหัวใจ ให้พี่เข้าไปข้างใน น้องจะรู้ได้ว่าพี่รักจริง
อ่านะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้อีกนะคะ คันนี้ก็ได้เกียร์ออโต้นะคะ จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีโปรขับฟรีด้วย เก้าสิบ วันสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สอง จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครที่ดูคลิปน้องเปรี้ยวมารับส่วนลดทันที ห้าพัน บาท ให้ทุกท่านส่วนลดทันที ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แล้วบอกเลยว่าเรามีบัตร เอ อาร์ ที จากเสรีไทยรถสวยให้ด้วย ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มี อันนี้มีกระจกด้านข้างมาให้นะคะ แล้วก็ระบบไฟก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาใครที่อยากได้นะคะ ก่อนลูกค้ารับรถไปเรามีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า สามสิบ จุดเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถนะคะ เราเช็คให้หมดเลย แล้วก็ยังมีตรวจรถจาก Cool Inspection ให้ลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยนะคะ มีใบเซอร์รองรับค่ะ สามารถส่งผลตรวจตัวนี้ให้ลูกค้าดูด้วย อันนี้รถเพิ่งเข้าก่อนเก็บงานนะคะ เก็บงานเสร็จเราจะ ให้ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ใครจะเข้าไปดูรถสาขากรุงเทพลูกค้าก็สามารถแวะเข้าไปดูได้นะคะ สาขากรุงเทพจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็จะมีสาขาโซนภาคใต้ จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงตาปานในเมืองสุราษฎร์ แล้วก็จะมีสาขาน้องใหม่เลยทางไปสนามบินสุราษฎร์ ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้ รถทุกคันออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันต่อนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเราจัดมาให้แบบจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตรงไหนนะ บอกเลยว่าคัดสรรรถเกรด เอ มาให้ลูกค้าอย่างดีเลย และภายในสวยๆนะคะ ลูกค้าจัดมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ท่านใดที่อยากได้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูสภาพห้องเครื่องก่อนบิ้วงานกันนะคะของเรา อ่า นี่เลยน็อตเดิมโรงงานนะคะ จุดแต้มสีเดิมๆโรงงาน ฝาครอบเครื่องต่างๆนะคะ เป็นแบบระบายความร้อนในตัว เครื่องหมายมกยังอยู่ครบนะคะ คันนี้บอกเลยว่าหม้อแบตเตอรี่ถ้าเสื่อมคือเปลี่ยนให้ใหม่เลย รับประกันไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมมาและไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย สภาพสวยๆแบบนี้ อันนี้รถก่อนบิวงานนะ ต้องแจ้งก่อนว่ารถก่อนบิวงานนะคะ ย้ำสเปคกันให้อีกสักรอบสำหรับคันนี้เป็นในส่วนของ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ค่าตัวเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดี ใครที่สนใจคันนี้แล้วติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลย ทักมาคุยรายละเอียดกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ